มา เปิด Molly V2 สดๆร้อนๆมาเลย ช่วยกัน ลุ้น secret ว่าจะได้อะไร อย่าได้อะไรนะ
Care Bear
Care Bear กัมปี้ใช่ไหม เพราะมีแล้ว
มี400แล้ว
ตัวร้อยก็มีแล้วไง
อืม
มาดู แกะยากแกะเย็นว่ะ กลัวมันขาดอ่ะ
นั่นไงขาดแล้วไง
เฮ้ยนั่นไง แน่นอ่ะ ดูดิ
อืม
เนี่ยมันแน่นเห็นปะ มีไม้บรรทัดไหม
ไม่มีไหนมาลองดูสิ
ลองดิ มันติดขอบมันติดขอบ
เฮ้ย
มา เสียบไปซะ เลือก เองเลยจะเอา
ต้องคุเลคุเลก่อนเขาให้ทำ
ไม่รู้ คูเลทำไมอ่ะ
แบบเหมือนอย่างกล่องสุ่มไง
มันก็สุ่มแล้วอ่ะ
คุเลคุเลเลยคุเลคุเลก่อนนะคะ คุเลคุเลคุเล อ่ะ
ตอนนี้มี
ก็เรียง
ทำไมเลี้ยงใหม่อีกรอบเหรอ
เออใช่ เขาจุ่มกันไง
มาผัดกันเปิดคนละตัวเลย
เออ
เลือกก่อน
อ่ะออยเอาเบอร์สอง สองกับเบอร์หก
เดี๋ยวดิทีละอันเลยเปิดทีละคนเลยแกะเลยแกะเลย
เอาเหรอ เอาคัตเตอร์มา แทนแทนแทน
มาลุ้นกันครับว่าจะได้ secret ตัวไหนเพราะว่า
โอ้
มันมีทั้งหมด เท่าไหร่อ่ะ5ตัวใช่ไหม secret จะมี สีส้มสีม่วงแล้วก็เป็นอะไร Care Bear 3สี เดี๋ยวผมขึ้นเอาไว้ให้ว่ามีรูปไหนบ้าง ก็มาลุ้นกันอยากได้สีส้มเพราะว่ามัน ดึง ใหม่ ดึงอะไรนะ การ์ดใช่ไหม
ใช่ เช็คกันไหมครับเช็คกัน
ดึงการ์ดก่อนดึงการ์ดก่อนอ่ะ
ชกไหมชก
พร้อมกัน
หนึ่ ง แพนด้า
แพนด้าแพนด้าเหมยหลิง ฉีกเลย นี่
เฮ้ยน่ารักนะเนี่ย
เออน่ารักนะ
เออข้างหลังมันน่ารักนะมันมีแบบไอ้นี่ด้วยอ่ะ
เออ มีเม็ดเม็ด ขาวดำด้วย แล้วก็ตรงหลังหัวก็จะเป็นตาเรียกอะไรเป็น เหมือนลายเซ็นอะของเหมยหลิงเป็น artist ของ จีน
อืมน่ารัก มาออยแกะเรื่อยๆนั่นแหละ
อ่ะแกมา
เออแล้วต้องก็เปิด โอ้ยคัตเตอร์เราอะ ไม่ไหวนะคัตเตอร์อ่ะ ตัวที่สอง แทนแทนแทนเอาเช็คการ์ดเช็คการ์ดการ์ดสีส้มว่ะ
ก็สีส้มเหรอ
เออการ์ดสีส้มว่ะ
ก็สีส้มก็ต้องตัวสีส้มมาดิ
เออ
ต้อง secret สีส้มใช่ไหม
เออ
ไม่เห็นเหมือนกันนะ
ไม่รู้ไงสีส้มเอาไม่ใช่
เอ้า Care Bear
เออก็โอเค
เออเป็นแต่เป็น Care Bear สีเขียวมันเออนี่
สีเขียว เอาอย่างนี้อ่ะ
อันนี้คือ secret ครับจะเป็น Care Bear สีเขียวสรุปแล้วอด secret สีส้มที่หายากที่สุดแต่ไม่เป็นไร
และสีน้ำเงิน
นี่
อืมตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ตัวนี้เหรอ
ไหนขอดูหน่อยมันยัง
Wish เหรอ หรืออะไร
วิชแบร์ใช่
เออ นี่ครับหน้าเป็นอย่างนี้ นี่ เปิดมาเลย
อืมน่ารักนะ
เออก็น่ารักอยู่
สีเขียวมิ้นท์
ด้านหลังก็จะเป็นลายมี สายรุ้งแล้วก็ อะไรอ่ะถังก็จะเป็นรูปดาว เห็นไหมไม่รู้มันไม่ค่อย โฟกัสนะ
เอาการ์ดไปเก็บก่อนเลย
แกะอันนี้เรียบร้อย แหม secret ออกมาตั้งแต่
อืม
ตัวที่สอง
ไม่ต้องลุ้นเลย
ไม่ได้ลุ้นเลย เห็นการ์ดสีส้มก็นึกว่า ได้ตัวส้มซะแล้ว
สาดีใจอ่ะ
ดีแล้วแหละที่ได้ Care Bear สีนี้ไม่ได้สี อะไรสีฟ้าเป็นกัมฟี่ใช่ไหมไม่งั้นก็ ซ้ำ
อ่ะความลุ้นไม่มีละ
ความลุ้นไม่มีแล้วต่อไปก็เหลือแค่
ความน่ารักเฉย
ลุ้นว่าจะได้ ตัว อะไรมา ตัวที่3นี่ครับอะไร
ๆแพทริก
แพทริกเหรอ
อืม
ตอนแรกเห็นสีชมพูนึกว่าพิงค์แพนเตอร์
แพทริกแพทริก
อ้าว น่ารักอยู่นี่
อืมแพทริก
น่ารักอยู่น่ารักอยู่ นี่ด้านหลังก็จะเป็นถังใสๆอย่างนี้
อ่ะตัดให้แล้ว
ตัวที่4เป็นตัว อะไร
น้องฮาร์ด
Heartbeat เหรอ
ใช่ ไอ้ตัวนี้ออยชอบ
Heartbeat Heartbeat
เอาหน้ามันขึ้นสิ
ไหนหน้าอะไรขึ้น
เนี่ยหน้า
เดี๋ยวดิ
ตัวฮาร์ดบีทเนี่ยน่ารัก
นี่ นี่ก็น่ารักนะ
ข้างหลังน่ารักอ่ะ
ตัว 400ก็น่ารักนะเห็นแล้วเหมือนกัน
เออ
นี่ด้านหลังก็จะเป็นนี่เป็นลูกๆอย่างนี้
เขย่าได้ไหม
ไม่ได้เพราะมันแน่นอ่ะ มันเต็ม
เออ เออน่ารักดี อืม
ต่อไปตัวที่5
ตัวอะไร
ตัวอะไรลุ้นดู
ตัวไอ้สีเหลืองอ๋อไม่ใช่โค้กน้องโค้ก
ฟึบ เซตนี้ V2 จะเป็น เราได้โค้กมานะ ไม่ใช่ตัวอะไรนะ กาเซียหรอ
อืม
ไหม เพราะว่าเดี๋ยวต่อไป Pop Mart จะมาเปิดที่ Central World อ่ะ มันก็จะเป็นตัวเซตกาเซียแล้วเพราะว่า เซ็ตโค้กมันจะขายในพวกประเทศแถบจีนอ่ะ แต่ถ้าเป็นกาเซียมันจะเป็นขายเฉพาะแถบบ้านเรา
ก็น่ารักนะมันมีหูอ่ะ
ก็น่ารักเนี่ย หู
เออหูน่ารักอ่ะ
มันเหมือนพวกหู
มิกกี้เมาส์
ไอ้ตัวเหลืองๆอ่ะ
อะไร
ที่มันมีหูใหญ่ที่
อ๋อเออเออคิส
ที่หูอย่างเงี้ย หูแบบนี้เหมือนกันไง
ใช่ไหมคิสแฮริง
แล้วก็มีอะไรที่บานาน่าหรอ หรือเป็นในหูเหลืองหรืออะไรนั่นน่ะ
อืม เออน่ารักดี
ก็น่ารักนะ ต่อไปก็คิดว่าน่าจะราคาขึ้นนะ เพราะว่า บ้านเรา มันไม่มีเซตนี้ไง มันจะเป็นเซตที่เป็น กาเซียละ มันก็เลยน่าจะหายาก ราคาก็น่าจะ ขึ้นหน่อย
อืม
มา ต่อไปตัวที่ 6ตัวอะไร ช่อง ชอบมากเลยตัวนี้ มาดูสิ มาดูตัวจริงหน่อย
ตัวใหญ่แล้วก็ไอ้นี่แล้วไง
โห
ด้านหลังนูนๆไหมเหมือนตัว
ไม่นะด้านหลังไม่นูนนะ
400ไหม ไม่ตัว
ไม่นูน ไม่นูน
อ๋อแต่ตัว400จะนูน
ใช่ ตัวนี้น่ารักมาก รายละเอียดเยอะ มัน collab กับ artist ชองมิเชล บาสเกีย นี่ เปิดหน้ามา
ๆอืมน่ารัก
รายละเอียดเยอะมาก เพราะว่าตรงตัวเขาจะเป็นแบบ ศิลปะที่เขาวาดแล้วก็มาใส่ในตัวนี้
ศิลปินตายไปแล้วด้วย
ตายไปแล้วด้วย ใช่ ราคาน่าจะขึ้นนะครับตัวนี้
เหลืออะไรอ่ะ
ตัวที่7ในตัวอะไรอ่ะการ์ดอยู่ไหน
แทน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 
เหลืออะไรไม่ได้
มีอารมณ์ลุ้นหน่อยสิ
มีอะไรไม่ได้มั้งนะ เนี่ยดูดิ พิงค์แพนเตอร์
ไอตัวหูเหลืองไง
แล้วก็หูเหลืองใช่ไหม
เออแล้วก็มิ้นท์ช็อก
แล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่ง มินช็อก
อืม
ที่ตัวอะไรดูก่อน
เอ้าแต่ทำไม
อ่ะ นี่ไง มินช็อก
ใช่ไหม
นี่ก็จะเหลือหูเหลืองกับ หูเหลืองคือบานาน่า
อืมบานาน่าพิงแพนเตอร์
บานาน่ากับพิงค์แพนเตอร์
อืม โอ้แต่ถ้า Care Bear ได้ตัวแครอทจะน่ารักอ่ะ
นี่ข้างในมันนี่ได้นะ เห็นไหม
แต่แคร์แบร์
ได้ยินเสียงไหม
ไอตัวนี้ก็น่ารักนะพูดถึงอ่ะ
เนี่ยมันข้างในมันแบบเป็นลูกๆเนี่ยมันขยับได้ปะ
เอาไหม400ตัวนี้น่ารักดีนะ
นี่
มีชอบตรงท้องอ่ะ
มันดูเรียบๆไปไง
ไม่เรียบนะสีมันก็น่ารักดีอ่ะมินช็อกโก้
ปืนนะตรงข้างหน้า ด้านหน้ามันใสๆด้วย
อืม อืม
สองตัว บานาน่ากับ Pink Panther นะอันนี้ จะเป็นตัวอะไร Pink Panther
แพนเตอร์
แกะเลยแกะนั้นเลย
โอเคเดี๋ยวดู
นี่โหชมพูน่ารักเลย Pink Panther
หุ่นนี่แบบเซตนี้ชมพูเกือบหมดเลยนะเนี่ยชมพูแดงๆอ่ะ เอ้ยแต่ตาสีเหลืองเอาตาแมว
ตาเสือไง
เออ
นี่ด้านหลังก็จะเป็น
มันเป็นเสือหรือเป็นแมว
ถัง ใสๆเสือ Pink Panther คือเสือสิ
เสือหรือแมววะ
เสือ
อ๋อเออเสือเสือ
Panther ไง
อืมกล่องสุดท้าย
ไปกล่องสุดท้าย
น้องบานาน่าบานาน่า บานาน่า บานาน่า
นี่จะเป็นบานาน่า
อืม
อันนี้คือเหมือนเขาเอามาแบบ restock ใหม่เพราะมันเป็น บานาน่าปี 2017 อ่ะเนี่ยมันจะเขียนเอาไว้ตรงนี้ เห็นปะบานาน่า 2017 เหมือนเคยผลิตมาแล้วอ่ะ มันเหลืองแบบ
อืมก็สวยนะ
เหลืองเหลือง
โหน่ารักดี
เหลืองดี เหลืองทองดำมันตัดกันดีอ่ะ
อืมขอดูหน่อยมา
ถังสี ทองนะ
อ๋อเอองาน
งานดีด้วยสีดีทุกอย่างดี
อืม น่ารักอ่ะ ไหนตัวไหนมันมีแบบตามีอะไรในตาไหม
โอ้ตัวนี้ขาแข็งมาก
มีอะไรในตาไหมมี heart ตัวเดียวใช่ไหมที่มีอะไรในตา ในตาเขาอะในตาเป็นอะไร
มีรูปหัวใจไง
เออน่ารักอันอื่นไม่มีเลย
heartbeat นี่แค่สีสีเฉยๆ
ไหนดูสองตัวนั้นหน่อย
Care Bear ก็ไม่มีเป็นแค่อ๋อมีหัวใจเหมือนกัน
มีไหม อ่า
Care Bear มีรูปหัวใจด้านในตาแต่มันอาจจะแบบกลืนกลืนหน่อยนะจะมองไม่ค่อยเห็น
อืม
บานาน่าจะเป็นปืนสีทอง นี่
มาแล้ว
เรียบร้อยกับ Mega Space Molly V2
พอก่อนช่วงนี้ล้มละลาย
ก็ ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย กี่ตัวเนี่ย 3 6 9 ตัว มี Secret 1 ตัวคือตัวนี้ นี่คือ Secret ก็เดี๋ยว Secret ที่ผมขึ้นเอาไว้ให้ช่วงต้นๆนะว่ามันมี 5 ตัวมีตัวอะไรบ้าง ก็ลองย้อนดูได้ครับ อันนี้คือจะเป็นตัวที่หายากน้อยที่สุด Care Bear 3 ตัวเนาะ ก็นี้เราได้เซตนี้มาเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยว
ต้องบอกว่าอันนี้หาง่ายสุดใน Secret 5 ตัว
ใช่ Secret 5 ตัวคือ
เออฟังง่ายกว่าไหม
มีสีส้มใช่ป่ะ สีส้มหายากสุด สีม่วงหาลองยากรองลงมา แล้วก็ Secret ไอตัว Care Bear 3 ตัว คือสีอะไร เหลือง เขียว แล้วก็ฟ้า
อืม
ใช่เหลืองไหม เหลืองสิ
อะไรตัว
นี่ไง เอ๊ะเขาไม่มีบอกนะ
ไม่มีบอก ใช่
แต่รู้ว่ามีสีฟ้า มีสีเขียว แล้วก็เหลืองหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม
เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ครับว่ามีตัวอะไรบ้าง แต่ไอ้ Care Bear เนี่ย เป็น Secret ที่หาง่ายที่สุดแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เปิดให้ดูละ V2 เดี๋ยวต่อไปจะเป็นตัวไหน เดี๋ยวเอามาเปิดให้ดูใหม่
พักก่อนไหม
เดี๋ยวไงก็วันนี้ไปก่อนครับ
ล้มละลายแล้วครับ
เดี๋ยวรออีกก่อน แล้วเดี๋ยวไงเอามาให้ดูใหม่ โอเค
ล้มละลาย
สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
ล้มละลาย